สวัสดีครับ ผมก็อยู่ในเกม Need for Speed Heat นะครับ รอบนี้ผมก็จะพาเพื่อนๆมาแข่งสนามที่แพงที่สุดนะ ที่ผมแข่งมาแล้วรู้สึกว่ามันแพงที่สุดนะ มา มาดูแผนที่เลย โคตรใหญ่นะเพื่อนๆ ดูเลยครับผม แต่ละสนามก็ราคาก็ต่างกันนะ แต่ว่าผมจะพาเพื่อนมาแข่งที่สนามที่แพงที่สุดนะ ที่อยู่ข้างข้างบนนี้ก็จะอยู่ที่ เจ็ดหมื่นสามพัน นะ อันนี้ก็จะแข่งได้นะ แต่ว่ารถผมไม่ถึงอะประมาณนี้ เขาให้รถสี่ร้อยแต่รถผมอยู่ที่สามร้อยเก้าสิบเอ็ดนะเพื่อนๆ แต่ว่าผมก็จะมาแข่งสนามนี้นะ สนามนี้ก็จะใกล้ๆนิดนึงก็อันนี้คือแพงสุดแล้วที่ผมดู รถรถรถเขาให้ทำอยู่ที่ อ่านี่นะ รถเขาสนามแข่งก็จะอยู่สามร้อยแปดสิบนะ รถผมก็สามร้อยเก้าสิบเอ็ดก็แข่งได้นะครับ มาจะขับไปเลย คือผมเล่นเป็น ผมเล่นเป็นปานกลางนะ มันจะมีง่ายปานกลางแล้วก็ยากสุดนะ คือผมจะเล่นเป็นปานกลางให้ดูนะ ปานกลางนี่ก็เกือบสู้ไม่ได้นะเพื่อนๆ ถ้าถ้าเราแค่แปดหรือเก้าเนี่ยก็สู้ไม่ได้นะ อย่างนี้นะครับผม รถเขาให้อยู่ที่สามร้อยแปดสิบนะ รถผมอยู่ที่สามร้อยเก้าสิบเอ็ดนี่คือคือได้อยู่ก็ชนะได้นะครับผมไปเราจะขับไปเลยนะแรงจัดเลยรถคันนี้ ตอนนี้ผมกำลังมาแข่งหาเงินซื้อรถคันใหม่นะครับเพื่อนๆ มันมีรถสวยกว่านี้นะ คืออยากได้คันใหม่แล้ว แข่งเบื่อแล้วเพื่อนๆ เล่นบ่อยแล้ว เนี่ย ตำรวจก็เหมือนไม่จับนะตอนเช้า ตำรวจไม่จับตอนเช้านะ แต่ว่ากลางคืนนี่ไม่ได้เลยนะ กลางคืนนี่ขับมาเจอนี่ อ้าวโดนเออเลยเลยเลย สวยมากเลยนะ Ford จี ที เนี่ย ผมใช้เป็นรถ Ford GT นะเพื่อนๆไปปล่อยในตัดไปเรื่อยๆครับกว่าจะถึงก็ใช้เวลานานนะเสียงเทอร์โบเนี่ยยังยังชอบเลยอะอ่าหุบเนี่ยหุบไม่ได้อีกสนาม เจ็ดหมื่นสี่พัน นะครับผม ไปลุยเลยสวยจัด จะรอดไหมนะเนี่ย มีแต่รถแรงๆน่ะ ออกตัวนี่กินขาดเลยแต่ละแต่ละคัน โคตรแรง ดูดิครับผมหายครับ ขนาดว่าผมแต่งเต็มแล้วนะเนี่ยแต่งแต่งสุดแล้วนะเพื่อนๆ เครื่องยนต์ก็สุดแล้วแม็กแล้ว ถ้าไม่ปล่อยอ่าในตัดนี่ไม่ ไม่สู้แน่นอนเนี่ยอันนี้ก็ Ford GT เหมือนผม ต้องชนไว้นะ คือเราต้องเบียดได้นิดนึงนะเพื่อนๆนะ ถ้าปล่อยให้เขาวิ่ง วิ่งตลอดแล้วเราไม่ไปชนเขาสักนิดนึงเนี่ยมันจะเป็นแบบ รถเขาจะแรงอ่ะอันนี้ผมคิดเองนะ เราต้องมีแบบหยุดเขานิดนึง เริ่มขับไม่ ในละคือมันยากครับผมกดดัน เห็นไหม ถ้าพลาดนิดนึงเขาก็แซงเลย ดูครับผม แม็กลาเรนก็จี้ตูดมาเลย แม็กลาเรน พี วัน ใช่ไหมเนี่ยแรงจังวะ ก็มาดิครับ เรามีอ่าผมมีอ่า ในตัดอยู่ห้าลูกนะ ก็พยายาม ไม่ปล่อยมากนะ ต้องดูหลังบ่อยๆนะเพื่อนๆ จะตัวแรงๆอ่ะ ก็จะแข่งอยู่ประมาณ สี่ถึงห้า นาทีนะครับ ในสนามหนึ่งก็คือก็ตามราคาแหละ เจ็ดหมื่น ก็ต้องแข่งนานนิดนึงนะครับ เพิ่งได้สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ เอง ถ้าผมพลาดถ้าผมพลาดนี่คือคือแพ้เลยนะ ถ้าพลาดคือเขาแซงเลยอะไปชนหนักๆทีนี่รู้เรื่องเลย ไม่ทันเห็นไหมแหละ ทิ้งห่างแล้ว ถ้าเล่นอ่าแบบ ยากสุดคือแบบโอ้โหชนะไม่ได้เลยผมลองแล้ว เปอร์เซ็นต์ที่จะชนะน่ะน้อยมากเลย ขับไม่ทันเลยอ่ะแรงจัดเลยรถ ถ้าสมมติว่าแข่งอยู่ที่รถอยู่ที่สี่ร้อยเราเราสามร้อยเก้าสิบอย่างเงี้ย คือแบบว่าไม่สู้เลยนะเพื่อนๆ สู้ไม่ได้เลย ผมลองแล้ว เราต้องใช้รถประมาณสี่ร้อยอ่ะ มันจะมีรถสี่ร้อยที่แพงๆอยู่ ราคา ล้านกว่านี่แหละแต่ว่า ผมยังไม่ซื้อนะตอนนี้ผม ผมมีรถในใจอยู่จะไปซื้อนะครับ เฮ้ย เอาคุมยากอีก พลาดเลยนะเนี่ย เกือบนะ ถ้าเขาจี้ตูดอย่างเงี้ย เรามาพลาดเนี่ยคือจบเลยนะเมื่อกี้เนี่ยแซงนะ แปดสิบสามเปอร์เซ็นต์ แล้วครับเพื่อนๆแปดสิบสี่แล้ว อีก สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ เข้าเส้นชัยนะ เกมนี้ภาพสวยมากเลย ผมชอบมากเลย ถ้าใครคอมแรงๆนี่แบบ โอ้โห ปรับสุดนี่ สวยจัดเลยนะ คอมผมไม่แรงนะ เล่นได้แค่นี้ก็ดีที่สุดแล้ว ห้าร้อยเมตรสุดท้ายครับ กินขาดครับผม แข่งไป สาม นาทีนะครับ ก็ได้มา เจ็ดหมื่นสี่พัน นะครับ สี่ร้อยเก้าสิบแปด บาท ก็จะประมาณนี้นะครับ ในการแข่งแต่ละรอบนะ เนี่ย ถ้าแข่งอีกรอบก็ ห้าหมื่น นะครับ ห้าหมื่นห้าพัน นะ คือสนามนี้ก็แพงสุดแล้วแหละ ที่ผมแข่งมานะ แพงที่สุดแล้ว ก็จะประมาณนี้นะครับ สนามที่แพงที่สุดนะครับผม เจอกันคลิปหน้านะครับ บ๊ายบายครับ